ขอเหรอ กายร้านทุเรียนมาสองสามเจ้า อุ้ย สตางค์จะซื้อทุเรียนอยากกินบ่มีบ่มีสตางค์ซื้อโอ้ยกูชีวิตอย่ามาซบขนาดนี้ แล้วใครหูแต่ใครเป็นคนตั้งชื่อมาเนาะทุเรียนชะนีหมอนทองเนี่ย เฮ้ยคน ที่สำคัญไอ้คนที่มันเชื่อตัวอันนี้ตัวเนี่ยไปบ้าจี้ตามมานี่ <laughs> กลับจะเลาะ <laughs> คิดได้จะใดเออ อันกินแต่น้ำสมุนไพรนี่มันก็ดีเหมือนกันเนาะเออแต่ เออแต่ก็แปลก บ้านเมืองเฮานี่นะ กระท่อมผิดกฎหมายกระท่อมถูกกฎหมายกัญชาผิดกฎหมายแล้วไอ้ที่ติดคุกกันนะ <laughs> ผ่านๆมานี่มึงว่ายังไง บ่มีอย่างเจ้ากันนี่ <laughs> กับเจริญบ้านเมืองบ้าบอเออแล้วก็หันสิ่งที่ถูกเป็นผิดสิ่งผิดเป็นถูกอ่ะเอาแค่บุหรี่อ่ะบุหรี่บ่มีประโยชน์อะไรอย่างสักอย่าง สมุนไพรโคตรมีประโยชน์เลยกัญชาเนี่ยอ่ะ มันมีประโยชน์นักขนาด แต่ไม่ได้ เป็นยาด้วยเป็นยาด้วย แต่บุหรี่ ลองเอาไปผสมน้ำกินดิได้ก็มาได้ อันนี้กัญชาผสมน้ำกินม่วนดีโอ้ดีต่อสุขภาพน้ำกระท่อมก็ดีเอออันนั้นถูกกฎหมายแต่อันนั้นอันนี้บ่ถูกกฎหมายแต่สิ่งที่มันบ่ดีมันมีประโยชน์เลยเนี่ยมีอะลองไข่ไปต้มน้ำกินแล้วบอกว่าเอาเอาบุหรี่ต้มน้ำกินได้มีก็มันมีใครก็เฮ้ยเขาจะว่ากันนะกะเนาะ เออบ้านเมืองเฮาไอ้อย่างบ่ฮู้ เปิงแต่แต่ แมงเนี่ยอยู่หั่นอ่ะมาตรงบาโตเนี่ยนะ <laughs> ครับอุ้ย กาย